ค่ะ
วันนี้จะมา present เรื่อง
วันนี้จะมา present เรื่องการเพิ่มลิงก์ข้อสอบค่ะ
การเพิ่มลิงก์ข้อสอบในห้องเรียน Spatia นะโอเคเริ่มเลย ไปดูข้อสอบกันก่อน
สักครู่นะคะ
ข้อสอบดูจากไหนครับ
ข้อสอบเราจะดูจากฟอร์มที่เราทำไว้ค่ะ
อ๋อใน Google Drive เนาะโอเค
ใช่ค่ะ
ไหนล่ะเข้าไปที่ Drive เรา นั่นที่ฟอร์ม
ตัวนี้ฟอร์มนะคะ
โอเค
แล้วก็เข้าข้อสอบของเรา
เข้าข้อสอบ
จากนั้นเราก็กดส่งตัวนี้นะคะ
กดส่ง
ตรงนี้มันจะมีลิงก์ค่ะ ให้เราตัดลิงก์ก่อน แล้วก็คัดลอกลิงก์ จากนั้นเข้า Industrial ที่เราเตรียมไว้เป็นห้องของเรา Spatial จากนั้นกดเพิ่มค่ะ
เข้า Spatial โอเค เพิ่มปึ๊บ
กดเพิ่มแล้วก็ create portal
Create portal
จากนั้นก็ create form link
form link
ค่ะ แล้วก็ title เราจะสามารถพิมพ์ก็ได้ว่าเป็นข้อสอบนะคะ
ข้อสอบวันที่อะไร
ข้อสอบ สักครู่นะคะ ข้อสอบ
เฮ้ย พิมพ์ผิด
โอเคค่ะ
ได้ไหม
สามารถพิมพ์เป็นมันพิมพ์ได้อยู่ค่ะ สักครู่นะคะ
มาละ
จากนั้นให้เรา paste link ก็คือวางลิงก์ค่ะ
โอเค
แล้วก็สามารถ create ได้เลย
เราหาที่วางดูสิ
หาที่วางอ่ะ นี่ค่ะ
ถ้าเราจะล็อก
ถ้าเราจะล็อก
ถ้าเราทำไง
เราก็คลิกที่ลิงก์ค่ะ
อันนี้มัน
จากนั้น
จะไปเลยถ้าจะล็อกเฉยๆ
ถ้าจะล็อกเฉยๆมันจะมีตัวนี้ขึ้นค่ะ
รูปอะไรครับ
ก่อนที่เราจะกดออก มันจะเป็นรูปคำว่าล็อกตัวนี้ค่ะเป็นรูปพวงกุญแจ
อ๋อรูป กุญแจลูกกุญแจล็อกไว้ไม่ให้เป็นเครื่องอันนี้ถ้าเราจะไปที่ลิงก์ทำไงครับ
ค่ะ ถ้าเราจะไปที่ลิงก์เราก็
ทดสอบ
คลิกเข้าตรงนี้ค่ะ แล้วก็ yes let's go ค่ะ
โอเคมันไปไหม
ไปค่ะ
โอเคเรียบร้อย โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
2 นาที ปิดวิดีโอ
ตรงนั้น